สวัสดีครับ อนุรักษ์บางกอกคาร์นะครับ ในวันนี้พบกับหยิบกุญแจรีวิว EP นี้ผมจะพามาพบกับรถยอดนิยมของคนไทยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า ISUZU D-MAX เนี่ยเป็นรถยอดนิยมของคนไทยจริง ๆ และที่พิเศษกว่านั้น คันที่ผมจะพามาชมเนี่ยเป็นโฉมใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นตัวท็อปเครื่อง 3,000 รุ่นท็อปของระบบขับเคลื่อน 2 ล้อของเขานะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เป็นโฉมที่วางจำหน่ายในปี 2024 เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ได้มาพร้อมกับหน้าตาใหม่ๆเลย คันที่ผมได้มาเนี่ยนะเป็นรถทดลองนะครับ สภาพก็ใหม่เอี่ยมเลยล่ะครับ พร้อมกับสีเทาพิเศษสีนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยล่ะครับ ถ้าเรามองจากด้านหน้านะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากโฉมที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ก็ได้เป็นดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าได้เป็นดีไซน์ใหม่ สัญลักษณ์ ISUZU ของเขาก็ยังอยู่บริเวณด้านหน้ากระจังเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ยอาจจะเห็นว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก แต่จริงๆแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำออกมาได้ดูดีกว่าโฉมที่แล้วเลยล่ะครับ ถัดมาดูที่ด้านข้างนะครับ ล้อแม็กซ์ของเขาก็ได้เป็นลายใหม่เป็นแบบ two-tone อีกเช่นเคยนะครับ มาดูที่สภาพยางสิครับ ยางของเขาเนี่ยยังใหม่มากๆเลยแหละ ด้านข้างของรถคันนี้ก็ยังคงติดสติกเกอร์อยู่นะครับ บ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ใช้ในการทำการตลาดของ ISUZU นั่นเอง ด้านท้ายของโฉมนี้อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ยไฟท้ายของเขาได้เปลี่ยนแปลงมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งโคมนี้นะครับก็ดีไซน์แตกต่างจากโฉมที่แล้วเลยล่ะครับสำหรับตัวท็อปอย่างตัว M ก็จะได้สัญลักษณ์ตัว M อยู่บริเวณด้านท้ายแบบนี้เช่นเคยนะครับ ดูสภาพกันดีกว่า กระบะท้ายของรถคันนี้นะก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามสมบูรณ์เลยล่ะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารถที่ผมคัดมานะครับก็เป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากๆ และลองก้มมาดูช่วงล่างนะครับ รถคันนี้ช่วงล่างของเขาก็ยังสวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยสนิมหรือร่องรอยในการดัดแปลงเลยล่ะครับล้อยางอะไรเนี่ยยังไม่เคยแกะออกมาใช้เลย หลังจากที่ดูรอบๆคันแล้วนะครับ ก็จะพบได้ว่ารถคันนี้ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในของรถคันนี้บ้างดีกว่า คันนี้นะครับในการเข้ารถก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดายหากเรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ สามารถกดปุ่มบริเวณประตู เป็นระบบ Smart Entry นะครับ กดปุ่มปุ๊บ ประตูก็จะปลดล็อกสามารถเข้าไปในรถได้อย่างง่ายดายเลย หลังจากเปิดมานะครับ เราก็จะพบภายในที่ยังอยู่ในสภาพใหม่มากๆเลยนะครับถุงพลาสติกเนี่ยยังหุ้มอยู่เลยนะ ยังไม่ได้แกะเลย คันนี้นะครับโฉมที่ขายปี 2024 เนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงภายในเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายในการประดับตกแต่งภายในเนี่ยนะครับ ก็ถูกปรับดีไซน์มาใหม่หมด หน้าจอของเขาก็ถูกปรับดีไซน์มาใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ถูกปรับดีไซน์มาใหม่หมดเลย เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับ ในการสตาร์ทรถนะครับ คันนี้เป็นระบบ Push Start หลังจากสตาร์ทนะครับ จะเห็นได้ว่ามาตรวัดของเขาเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงจากโฉมที่แล้วก็คือโฉมนี้นะครับ ได้เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลแบบจอใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ สามารถดูข้อมูลต่างๆ ในการขับขี่ได้จากบริเวณหน้าจอนี้ เลขไมล์ของรถคันนี้ก็วิ่งมาน้อยมากๆ 1,500 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น นี่ก็รับประกันนะครับ เลขไมล์แท้ๆเลย ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถควบคุมข้อมูลต่างๆ ได้ หน้าจอของเขาได้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วสำหรับโฉมใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ง่ายกว่าโฉมที่แล้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และยังสามารถปรับข้อมูลต่างๆนะครับ จากโฉมที่แล้วเราต้องปรับผ่านทางมาตรวัดตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ในโฉมนี้นะครับ ในเรื่องระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือต่างๆ เราสามารถปรับได้จากหน้าจอนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าใช้สะดวกขึ้นจากโฉมที่แล้วเยอะเลยแหละครับ ถัดมาดูที่ระบบปรับอากาศ ระบบปรับอากาศคันนี้ได้เป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับ และบริเวณเบาะหลังก็ยังมีระบบปรับอากาศ หลังจากที่เราเห็นฟังก์ชันในการใช้งานต่างๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยนะครับ ที่ผมชอบมากเลยก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลย หากว่าหน้าจอตรงนี้นะครับ เราเคยเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้นะ อันนี้ก็คือเข้าหน้าจอ Apple CarPlay แบบอัตโนมัติเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า ระบบความปลอดภัยนะครับ ผมก็ได้เปิดหมดเลยนะตอนนี้ เวลาที่จะเปลี่ยนเลนหรือเร่งแซงนะครับ Blind Spot Monitor ของเขาเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลย ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ถนนเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับ ใช้ความเร็วได้แล้วก็รถไม่เยอะนะครับ สิ่งที่ผมจะทดสอบก็จะมีในเรื่องระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ แล้วก็สมรรถนะของรถยนต์ พูดถึงอัตราเร่งแล้วกันนะครับสำหรับถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นที่ใช้ความเร็วได้ เวลาที่จะเหยียบแซงนะ เครื่อง 3,000 ของเขาเนี่ยก็หายห่วงครับ เร่งแซงได้ทันใจนะครับ เนี่ยผมเหยียบแป๊บเดียวขึ้นมา 80 90 100ละซึ่งเครื่อง 3,000 ของ Isuzu เนี่ยถือว่าเป็นรถที่วิ่งดีอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันด้วยนะ ก่อนหน้านี้ผมเคยเอา m ิ X เครื่อง 3,000 ไปใช้งานนะ ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ แล้วยิ่งเป็นถนนโล่งๆแบบเนี้ยเหยียบเมื่อไหร่คือ โอ้โหเนี่ยด้วยความที่ของเขาได้ให้พละกำลังถึง 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรเนี่ยจัดได้ว่าแบบสั่งได้ดั่งใจมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าเลขแรงม้าจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพออยู่หลังพวงมาลัยพอเรากดเหยียบแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ยแป๊บเดียวขึ้น100กว่าแล้วเนี่ย ต่อมาก็พูดถึงช่วงล่างนะครับสำหรับใครที่ใช้รถส่วนใหญ่เป็นทางเรียบนะครับ ไม่ได้เอาไปบุกป่าลุยโคลนนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างสำหรับรุ่นขับ2เนี่ยก็เพียงพอแล้วเซตมาได้นุ่มนวลช่วงล่างของทาง Isuzu เนี่ยจะเซตออกมาได้มีความนุ่มนวลแต่ก็ไม่ถึงกับย้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูที่คอสะพานนี้นะครับ นี่ขึ้นคอสะพาน โอ้ถือว่าทำออกมาได้เนียนดีนะครับ ตามปกติรถยกสูงและรถกระบะเนี่ยนะครับจะมีความกระโดดกระเด้ง แต่สำหรับ Isuzu ตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดีเลยล่ะครับ มีความเนียนเก็บรอยต่อได้ดี แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนุ่มนวลแบบรถ PPV นะครับ การที่เป็นรถกระบะเนี่ยก็ยังมีนิสัยรถกระบะอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ดีในระดับที่ดีกว่าคู่แข่งในตลาดที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยกันเลย แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ อาจจะคิดว่าแบบมันนิ่มไปมันมีความยวบยาบเกินไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล พวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับยังคงไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้า ของเขาก็จะปรับความหนืดตามความเร็วนะนี่มีระยะฟรีอยู่พอสมควร เอาจริงๆนะครับผมกลับชอบรถที่เป็นพวงมาลัยแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีfeeling ในการขับขี่ที่ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเรียบๆไปเลย พวงมาลัยแบบนี้มันทำให้ผมมั่นใจมากกว่า ต่อมาเดี๋ยวลองทดสอบที่ระบบ Cruise Control นะครับ ในการเปิดระบบ Cruise Control นะครับ เรากดได้ผ่านพวงมาลัยตรงนี้เลยนะ เนี่ยง่ายมาก กดเซตไปทีหนึ่งเราก็สามารถเซตความเร็วด้านหน้าได้แล้ว หน้าจอของเขาก็จะขึ้นระบบ ADAS มาของเขาก็จะมีระบบการออกนอกเลนอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ยินเสียงแจ้งเตือนนะครับ เตือนไม่ให้เราขับออกนอกเลนหรือขับคร่อมเลนนะครับ และก็ยังมีระบบขับตามคันข้างหน้า หากเราเซตความเร็วนะครับ ก็จะมีระยะให้เราเซตในการเปลี่ยนเกียร์ของรถคันนี้ก็ยังมี paddle shift มาให้อีกด้วย หากว่าเราต้องการที่จะแบบว่าตบเกียร์ลงนะครับ เราสามารถใช้ paddle shift ได้ โดยรวมนะครับผมถือว่าโอเคเลยล่ะครับสำหรับรถคันนี้ ถ้าเกิดนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ใช้ได้เลยครับ happy เครื่อง 3,000 ของเขาเนี่ยพละกำลังดีเลยทีเดียว หลังจากที่ผมนำไปขับมานะครับ ผมทั้งขับเหยียบขับเร่ง ระยะทางที่ผมนำไปขับก็อยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร ผมก็ได้กด reset ดูค่าเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองก็จะพบได้ว่าอยู่ที่ประมาณ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจมากๆเลยแหละครับ โดยสรุปนะครับหลังจากที่ผมพาชมและนำไปลองขับในระยะสั้นๆมานะครับ ก็พบได้ว่า ISUZU D-MAX 3.0M คันนี้นะครับเป็นรถกระบะอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากๆ แล้วยิ่งได้เครื่อง 3,000 ตัวแรงเนี่ยนะครับพละกำลังของเขาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่หารถกระบะ 4 ประตู ตัวยกสูง แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ได้ฟังก์ชัน top ๆได้ฟังก์ชันแบบว่าจัดเต็มแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ราคาตอนนี้ผมได้มาเนี่ยยังเป็นโฉมปัจจุบันโฉมเดียวกับบนโชว์รูมอยู่นะครับคันนี้ก็ได้เป็นรถ demo car ด้วย ราคาเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ประมาณเท่านี้ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือพูดคุยกันได้เลยนะครับ อยากจะดาวน์น้อยๆ หรือผ่อนนานๆ เราก็ทำให้ได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงที่ทุกจังหวัดนะครับ หากใครดูแล้วสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ คลิปหน้าผมจะหยิบกุญแจนำรถคันไหนมาให้ชม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ